างแล้วโอเคแถวนี้พอ ไม่ต้องกลัวนะรู้ป่ะปล่อย จะได้รู้จะได้เต็มที่เพราะจะ32แล้วถ้าเกิดสายยานมาปั๊บจะได้บูชาถูกรู้ป่ะอยากรวยไหม โอเคเลยเข้ามา
พี่ต้องตั้งใจ
บริจิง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 เอาเลื้อยเลยเลยเอาบริจิงบริจิงบริจิงเอาจะเลื้อยก็เลื้อยเลยเอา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 ลงมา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 สายยานนาคราชนะกูบริจิงเอากูบริจิงกูบริจิงกูเจอคนเลื้อยแล้วบริจิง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 เอาลงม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 าไอ้พญานาคหรือผีฟ้าเนี่ยกูบริจิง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 เอาเลื้อยก็เลื้อยเลยนะเอาเลื้อยเลยเลื้อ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 ย
สายทางยาย ยายชอบฟ้อนเวลาคน
ผีฟ้าเนาะ ผีฟ้าเอ้ยหมูเฮาเต้นรำเปิดเพลงให้หน่อยได้ไหม มีเพลงอะไรว่าฟ้อนนะใครเปิดเพลงดีฟ้อนหน่อยนะเอาเพลงไหม โอ้สายยายกูไอ้เหี้ยใครบอกพญานาคหลอกดาวแล้วมึง
ยายชอบแบบใครไม่สบายก็ให้แกไปฟ้อน
อ๋ออย่างนั้นได้เดี๋ยวเพลง
จำบ้านอะไรยายอุ้ย
เดี๋ยวก่อนยายเดี๋ยวมีเพลงเดี๋ยวมีเพลง
ยายยู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลำสวยด้วยไหม
เมียนมันเนาะ
ลำสวยด้วย
จ้าเฮ้ย
เออลำสวยนะเขาลำสวยนะ
ใช่
ไม่ใช่เขาพี่เขาเคยลำมาก่อนปะ เขาเคยลำปะ
ไม่ไม่
ไม่เคยลำ
แต่ชอบร้อยพวงมาลัย
ดูมือไม้อ่อนอ่ะ
ในเครื่องเงินได้วัน
ไม่ดัง
มือมือรับได้
นั่นไงเข้าจังหวะเลย
ไอ้เหี้ยเหมาะกับบรรยากาศมากเกิดมากูเพิ่งเคย
นู่นตานู่นจะเน่านู่น
เพิ่งมาลำที่สำนักกูไงผีฟ้า
ไม่ยาก
โอ้โหเลื้อยนู่นโอ้โห ไป ลบไปเอาเลื้อยออกข้างนอกไปเลย เออไปลบเลื้อยออกไปนอกไป ออกมา ออกไปเคลียร์หน่อยออกไป ออกไป
สไตล์เดียวกัน
ออกไปเลยเออ ออกไป ออกไป เออเอาออกไปเตรียมชุดเปลี่ยนแล้วไปออกไปดูตามกล้องเลยนะตามกล้องด้วยออกไป ออกไปเออเอาออกไปลงมาให้สุดไป ออกไป ออกไปถอดเลยถอดเลยออกไป ไปถอดเลย ออกไป ออกไปเลย ออกไป ออกไปลงให้สุดมาเอานะไปนะมันบอกว่าออกไปแล้วพญานาคมันบอกว่าไม่มีแล้วจะได้รู้ออกไป ออกไปเลยเออเอา เออนะเห็นไหมนะน้ำนะออกไปเออเอาออกไป ลงไป กูเจอแล้วนะตัวเปิด ออกไป ออกไป เอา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 ออกไปซะ ไปน้ำนะไป เอาไป ออกไปซะไปเห็นน้ำไหม กูบอกแล้วมันต้องเลื้อยนะเป็นไงชอบไหมเอาเลื้อยไปนั่นแหละ เอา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  เลื้อยไปเลื้อยไปค่อยๆเอาไม้ออกมาเลื้อยมานี้เลื้อยมานี้มานี้เอาเอาเนี่ยแหละ นี่แหละพญานาคกูบอกแล้วมันต้องมี ว่านี่ก็มีเหมือนกันไงมันต้องเลื้อยมาเอาเลื้อยมาให้สุดนะลงมาให้เต็มลงมาลงมาลงมานะมาเปิดตัวสำนักครูอะไรนะเอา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  ชอบใช่ไหม เอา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 เข้าไปเอาเต็มที่เต็มที่ เต็มที่เลยเอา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 เข้าไปเอาเอาเอาลงมาให้สุดลงมาให้เต็มนะ ร่างมันไม่เชื่อว่ามันมีอยู่ทีนี้จะได้รู้สักทีได้บูชาถูกนะเอาเต็มที่นะมีฝนด้วยนะ เลื้อยมา เลื้อยมาอุ้ยลื่นเลย เอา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 นะ ฮะ เอาไหมเอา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  เอา เอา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  นั่นแหละเอา แม่นะบอกแล้วใครมีสายญานพญานาคดูไปนะ
การเดินไปได้ปะ
ได้เดินได้เดินได้เอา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 โอ้ยเอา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 เต็มที่เลยเอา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 ล้ำล้ำล้ำเอาอุ้ยล้ำสวยมาถ่ายถ่าย ลงมาลงมาเราถ่ายข้างหน้าก็ได้ถ่ายหน้าเขา ดูกล้องเอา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 ล้ำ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 เอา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 โอ้โหโอ้โห นี่แหละของจริงต้องแบบนี้รู้ป่ะ เอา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 เต็มที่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 
น้องบอกไปแล้วพญานาค
เห็นว่ากูบอกแล้วไงกูพูดไม่ทันขาดคำกูว่ามันต้องมียังไงก็ต้องมีที่กูบอกแหละเอา เอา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 ถ่ายอย่างนี้แหละถ่ายอย่างนี้แหละเอาเอาเอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่ เอาโอ้โหกูเนี่ยสวยกว่าคนแรกอีก เอาเนี่ยครับจากบุรีรัมย์นะ เอาเอา โอ้โหเอาเอาเอา เกิดมาไม่เคยรำด้วย
อาจารย์เลยอาจารย์เลย
กูกลัวเลอะ เต็มที่เต็มที่
วางล้มวางล้ม
อย่ากอดกู
วางคอยไปจับด้วยวางล้ม
เอาไปโน่นไปเรื่อยทางโน่น กูยังต้องช่วยคนอีกมันจะกอดกูเหมือนกัน โอ้ยกู
ใช่เปล่า
ฮะ
ใช่เปล่า
ไม่รู้ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเป็นเมียกูตอนนี้เลย เอา นี่เอาเต็มที่เต็มที่เอากูให้มึงแล้วกันเนี่ยเป็นของมึงแล้วเนี่ยเอาวันเนี้ยนะสำนักกูที่มีอะไรแปลกๆมากมาย
จำหน่อย
เอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่เอา ลงมา เอา เอาฮะ ทีนี้จะได้นี่นะเอาน้ำหน่อยไหมมีน้ำไหมฉีดหน่อยนะเปิดดูนะฉีดไหมน้ำมีน้ำอยู่ก๊อกเปิดก๊อกแล้วใส่ยางฉีดเลย เปิดก๊อกปั๊บ แล้วน้ำใส่ยางฉีด เอาลำมาเอาให้ครบกระบวนเอา มาขอบคุณพระพิรุณหน่อยที่ทำให้ฝนหยุดตกนะ ฉีดที่ตัวก็เลยก็ได้ไม่เป็นไรฉีดตัวก็เลยก็ได้เอาใส่เอา ใกล้ๆ ข้างล่างล่างข้างหลังเอาเต็มที่เต็มที่ เอา เอา
เดี๋ยวคนลำจะลื่น
เอา แกะละเอา
จะลื่น
ยืนอยู่ เอาออกพรรษาเหรอ
ใช่
เอาโอเคเอา
เดือน11ค่ะ
15ค่ำเดือน
พญานาคขึ้นแล้วนี่
นี่แหละได้เห็นมันบุญตาแล้วมึง
สวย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 
เอา
สาธุสาธุ
มานะเอา
เสียดายไม่มีเพลงอาจารย์
มึงแจ้งเกิดเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้แล้วกันนะเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้นะเดี๋ยวเปิดเพลงให้เปิดเพลงให้แป๊บนึงเปิดเพลงอีสานให้เดี๋ยวเปิดเพลงให้
ลืมได้อย่างไร
เดี๋ยวกูเปิดเพลงให้นะเพลงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย
ที่หนองคายก็ขึ้นแล้วนี่หลายบ้างแล้วสาธุสาธุ สาธุ
เอามา เอา
พี่ก็ทำรบกวนหยุดโทรศัพท์นี่อย่างนี้ครับสมบูรณ์แบบ
เอา ขอเวลานิดนึงแล้วกันนะ ดึงไม้ออกหน่อย ใครก็ดึงไม้กวาดดึงไม้กวาดออกไม้กวาดดึงไม้กวาดออกเลยไม้กวาดไม้กวาดนั่นแหละดึงออกไม้ดึงออก เนี่ยสมบูรณ์แล้วมีเพลงแล้ว
นี่
เจ๋งกับคนแรกดีกว่า คุ้มไหมมาอยู่เนี่ย ออกพรรษาออกพรรษา
จริงนะเนี่ย
ออกพรรษาพอดีเลยมันมาช่วงจังหวะได้พอดี แม่ว่าไงเขารำเป็นไหม ครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวยังไม่ถึงคิวเขาเดี๋ยว
กี่คนดูแล้วเนี่ย
ไม่
400 400 กว่า
แค่นี้ก่อน
ไม่ลื่นเลยเว้ย
หลบก่อน
ไม่หลบอะไรกลัว
กูไม่กลัวผีหรอกกูกลัวคนกูกลัวพญานาคหรอก
ชอบสวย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 แม่สวยมากเลย
ขอหวยหน่อยค่ะ
เอานิ้วชี้ชี้ดิชี้ดิชี้ดิ
ขอหวย
กี่นิ้ว เอาสี่
ต้องสังเกตที่นิ้วต้องสังเกตที่นิ้ว
สี่อะไรแล้วเนี่ยสี่แล้ว
สี่
เอาอายุพระอาจารย์สี่อะไร
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
3 จีบ 4 3 โอ้ย 4 6 9 2นิ้วอ่ะ 4 3
เออ
3 4 6
โอ้โห
อะไรด้วย
4
4 3 1
นี่วันหนึ่ง
3 จับไว้จับไว้จับไว้ถ่ายวิดีโอไว้
ให้สามตัวเลย
ดูอย่างโนราใต้นี่ดูพญานาคลำเป็นไงอะไรเนี่ยเป็นไง
มากเลยพูดจริง
ไม่สวยนะสวยนะชอบนะมันทำให้ผมหายเหนื่อยไง ชอบดูอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย เมื่อก่อนไงสุรานารีด้วย
สวยนะนี่เห็นไหม
อันนี้เมียคนที่เท่าไหร่เนี่ย
นะ
เมียคนที่เท่าไหร่
นับไปตัว
เยอะ
ใครจะไปกล้าลองขนาดนี้
สวยง่ายใครจะไปลงทุนอย่างนี้เลอะก็เลอะ
นี่หน้าม้าเปล่า
หน้าม้าหรือเปล่าเนี่ย
หน้าม้าเปล่ามาลำกันเนี่ยที่โคนเนี่ย
ไม่ลื่นเลยนะ กูยอมรับในฐานล่างเหลือเกินว่ะ เป็นใครนี่ลื่นหัวทิ่มแล้วเนี่ย ไม่ลื่นอ่ะ
ลื่นก็ไม่ล้มคิดดูนะยังพยุงตัวได้อ่ะ คิดดูนะ
ฝนตกนิด
ตกมาก็ดี
ไหนก็มาแล้วอาจารย์ให้เขียนเลขเลย
ไม่มีแล้ว มีที่นี่ที่เดียว
ฝนพรมเลยป่ะ ฝนพรมเลยไหม ตอนแรกฝนหยุดกิ๊กฝนพรมเลยอ่ะ ฝนพรมเลยเอาน้ำมนต์นะ ขอพี่รุนนะขอเป็นน้ำมนต์พอนะพอหอมปากหอมคอนะอย่าตกหนักข้าขอ อย่าลืมไปคุยให้ฟังนะคนที่มาจากไกลๆนะว่าเห็นกับตาด้วย ออกพรรษาให้ออกพรรษาธรรมดาแหละ ก็ถึงบอกว่าออกพรรษาต้องมีพญานาคมาไง หาอยู่เป็นงานออกพรรษาเนี่ยกูได้เจอเลยไง เกิดมาในชีวิตไม่เคยลำ
อ่อนช้อยจริงๆ เลยอ่ะ
คือไม่น่าเชื่อนะผมจุดไปแล้วแต่ผมตกแบบตกพำๆนิดๆๆๆนะกำลังดีนะ เป็นน้ำมนต์นะ คนดูอีกคนเนี่ยไม่รู้
444
ดีให้คนนอนดึกนะ
กลางคืนคนจะดูเยอะว่าง
อ๋ออยู่ที่บ้านอาจารย์ เขากำลังดูไอ้นี่อยู่ เขากำลังดูพญานาครำอยู่ โอ้จะดูไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ยังมีอีกเพลงเยอะอยู่ใจเย็นนะได้
คืนนี้แหละ พญานาครำอยู่
ลำที่สำนัก
พอเดี๋ยวเขารำเสร็จก็ดูไทยแล้วก็กลับ จ้า นั่นแหละก็ชุดเดียวกันเนี่ยเหลือ3 คนนี้แหละ นี่พญานาคมารำพอดีเลย ได้ดูพญานาครำก่อนแล้วค่อยกลับ จ้าจ้า
เก่งเนาะ
ลำเก่งเนาะ ลำสวยด้วย เนาะตัวอ่อนเนาะ
เอา
ใน
ให้ชุดหนึ่งนะรู้ไหมให้ชุดหนึ่ง ได้ชุดใส่เต็มที่ ใส่เต็มที่
เดี๋ยวจะเรียน
ครบสูตร
รำถวายฝนเลยนะ
หยุดแล้ว
<laughs>
อ๋อมีหยุดแล้วมั้ง
เขาไม่เคยลงมาไงเขาจะ32แล้วอายุเขาอะใกล้ครบแล้ว30 31เนี่ยก็ประมาณอายุเขาได้ด้วยไงวิ่งเป้าถามอายุไง
2 ปีที่แล้วก็แบบเนี้ยแต่ไม่ออกขนาด
อย่างนี้นะไม่ออกเลยนะ
เลื้อยคอ ไปทำป้าป่ามา
คือไม่รู้กี่ตานะหลายตามากที่เห็นนะ เอามากราบลาก่อนนะ กราบลานะรู้ป่ะ กูรับรู้แล้วว่ามึงมาลำออกพรรษาให้กู นะ เอา
โชคลาภก่อน
เอาหอมปากหอมคอนะเสร็จแล้วค่อยถอนไปด้วย เสร็จแล้วค่อยถอนไปนะเพราะว่ากูยังมีต้องช่วยลูกศิษย์อีกเยอะรู้ไหม นะ เอานะ
ฝนก็หยุดเฉยนะ
นะเสร็จแล้วค่อยถอนไปแบบสวยๆนะ ค่อยๆถอนไปแบบสวยๆนะรู้ไหม
เดี๋ยวพอถอดแล้วจะจำตัวเองได้
เล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำ เป็น
เกิดมันมาคุย
อาจารย์อย่าลงสิ
ตามเธอไปเจ้าเธอ
เอาพอหอมปากหอมคอนะ เอาฝนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ลำคนเดียวนะครับ คนดูเยอะแยะนะ ไม่ใช่ลำแค่สองคนก็อาจารย์นะครับ คนดูเยอะแยะนะ
บ้า
คือบ้านผมก็มีพญานาคเหมือนกัน เอา ค่อยๆลาวไปถอยออกไปนะถอยออกไปนะ เขารู้เพลงจบไง เขารู้เพลงจบ ไปถอยไปถอยไปถอนไป ถอยไปนะถอนไปออกไปนะถอยไปถอยไปถอยไปถอนไป ถอนไปนะถอนไปถอยไป ถอนไปนะไม่ต้องติดใจมันถอยไป ถอนนะไม่ถอน
พอ
เอาไป เอาไปถอนนะถอนไปนะเพลงจบแล้วนะรับรู้แล้วนะ ไป รับรู้นะเอาครบกระบวนท่ากระบวนความแล้วนะครบแล้วนะเปิดหมดแล้วนะไปถ้าไม่ถอนนะ โอ้โหกูดีใจเว้ยกู
เอา
เอาไปออกพรรษาแล้วเอาไป ไอ้หนู กูต้องมีภารกิจต่อนะไปเถอะนะออกไปซะนะขอบคุณมากที่มาลำให้ดูนะขอบคุณจริงๆนะ ไปนะไป
เอาละตอนนี้ช็อตเด็ด
เฮ้ย อะไร มึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน
อะไร ไหนบอกพญานาคมาอยู่กับมึงแล้วไง มึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไร
เดี๋ยวไปห้องน้ำ
เฮ้ย สัมภาษณ์ก่อน รู้ตัวแล้วป่ะเนี่ยมึงรำได้ยังถามจริงใครเรียนรำทีนี้สะลื่นเมื่อกี้มึงรำไม่ลื่นเลยนะ มึงจะกอดกูอย่างเดียวเลยฮะรู้ป่ะ ฮะเฮ้ยกูต้องวิ่งหนีมึงเนี่ย
ไปยืนตรง
สุดยอดสุดยอดรำสวย
หนูรู้นะแต่ว่าหนูจะหยุดแต่ไม่หยุด
รอหยุดไม่ได้ใช่ป่ะ ออกพรรษาพอดี นะเอาอีรูปากเขาส่งมาให้กูแล้วโอเคป่ะแต่ไม่ใช่เมียกูนะ <laughs> เอาโอเคป่ะ เอาไปมึง <laughs> ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำเลยเอามาต่อ มาต่อ เดี๋ยวเอาเข้ามาเก็บ
ตอนที่พญานาคเข้าแล้วก็ที่เขารำอ่ะหนู
ถอดแมสออก รู้สึกไหม
คือมันรู้สึกแต่ว่ามันบังคับไม่ได้
รู้สึกแต่บังคับไม่ได้เกิดมาเคยเป็นแบบนี้ป่ะ
ไม่เคย
ใครจะไปเล่นโคลนถูกไหม จริงป่ะ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยไหมอุ้ยแต่รำสวยไปดูคลิปตัวเองเกิดเลยมึงเกิดเลยแย่งเกิดเลยคลิปเนี้ย
เหนื่อย
โอ้
แต่หนูงงว่าทำไมถึงมีพญานาคเป็นทางสายทางฝั่งพ่อหรือเปล่า
ไม่ฝั่งไหนเราเป็นสายยานตั้งแต่อดีตชาติที่มันสัมพันธ์กันมาหรือว่าไม่ต้องฝั่งไหนหรอกไม่จำเป็นเข้าใจนะ
แล้วหนูบูชายังไงอะ
ก็บูชาพญานาคไงนะเข้าใจป่ะไปบูชาซะนะหารูปพญานาคมาบูชาแล้วจะดีขึ้นรู้ป่ะเพราะอายุมันใกล้รับแล้วเนี่ย30เท่าไหร่แล้วนะ
อาจารย์เขาอยากรู้ว่าต้องไหว้อะไร
ต้องรับด้วยไหม
ฮะต้องรับเราหารูปปั้นมาแล้วจบพญานาคกันนะ น่าจะเป็นตระกูลปู่ศรีสุโธนาคทางอีสานแหละ รู้ป่ะ ประมาณนั้นแหละเราไปหาดูพญานาคกันนะเราไปดูเราไปร้านที่แบบเขาบูชาพญานาคเราผูกชะตาสีไหนปั๊บเราซื้อสีนั้นเลย แว็บแรกปั๊บเราชอบเขาเราซื้อเลยโอเคไหม
ลอยมาเลยสีขาว
โอเคก็ตามนั้นลอยมาเลยตามนั้นนะ โอเคนะไปบูชาซะเอาไปเชิญ โชคดีมา ทำอะไรหนู